วชิระนกอักษร ช่างถมเมืองนครศรีธรรมราช ผู้สืบทอดวิชามาจากคุณพ่อ ครูนิคมนกอักษร เครื่องถมเมืองนครภูมิปัญญาอันทรงคุณค่า ที่รวมสี่แขนงวิชาในหนึ่งเดียว คือการขึ้นรูปโลหะ แกะสลัก การผสมโลหะลงยาถม และการเขียนลาย วชิระนกอักษร สืบสานความรู้จากอดีตต่อยอดสร้างสรรค์ นำลายไทยมาผูกลายใหม่ ถ่ายทอดลงในรูปประพันธ์ได้งามวิจิตร กลายเป็นแนวใหม่ลายถม
เครื่องถมเมืองนครศรีธรรมราชมีชื่อเสียงมาแต่โบราณและจะเลื่องลือไกลไปทั่วโลก